ชีวิตในประเทศไทยของหญิงสาวชาวสวิตเซอร์แลนด์คนหนึ่ง ทำให้ชาวต่างชาติหลายคนอิจฉากันยกใหญ่ อาริยาเติบโตมาในเทือกเขาที่สวยงามของสวิตเซอร์แลนด์ เธอเดินทางไปหลายประเทศทั่วโลก แต่กลับไม่เคยสนใจประเทศไทย ภาพลักษณ์ของประเทศไทยในหัวเธอ คือเมืองที่วุ่นวาย การจราจรติดขัด และอากาศร้อนอบอ้าว เธอมีแต่ภาพจำในแง่ลบแบบคลุมเครือ แต่ชีวิตคนเราก็มักจะเปลี่ยนไปเมื่อได้พบเจอกับเรื่องที่ไม่คาดฝัน วันหนึ่ง ขณะที่อาริยากำลังเล่นโซเชียลมีเดียตามปกติ เธอบังเอิญเห็นโพสต์ที่มีชีวิตชีวาของชาวต่างชาติ หลากหลายเชื้อชาติ ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย พวกเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ชีวิตในเมืองไทยสบายอย่างไม่น่าเชื่อ และอาจจะกลับไปอยู่ประเทศตัวเองไม่ได้แล้ว ถ้อยคำเหล่านั้นเต็มไปด้วยความพึงพอใจและความสุขอย่างแท้จริง อาริยารู้สึกประทับใจเล็กน้อยแต่ชัดเจน ภาพลักษณ์ของประเทศไทยที่เธอมีมาตลอด อาจเป็นเพียงด้านเดียวเท่านั้น ความคิดนี้ค่อยๆชัดเจนขึ้นในใจเธอ อยากรู้ให้มากขึ้น อยากเห็นด้วยตาตัวเอง ความอยากรู้อยากเห็นที่ไม่อาจห้ามได้นี้นำเธอไปสู่การตัดสินใจครั้งใหญ่ในที่สุด อาริยาตัดสินใจย้ายไปอยู่ประเทศไทย แน่นอนว่าเธอไม่ได้ปราศจากความกังวล ทั้งกำแพงด้านภาษา ความแตกต่างทางวัฒนธรรม และสำคัญที่สุด คือความสงสัยว่าชีวิตที่นั่นจะสบายจริงหรือไม่ ถึงกระนั้น หัวใจของเธอก็เปี่ยมไปด้วยความคาดหวังต่อโลกที่ไม่เคยรู้จัก และชีวิตที่เธอจะได้สัมผัสในประเทศไทยนั้น ก็ได้ก้าวข้ามจินตนาการของเธอไปในทางที่ดี และไกลเกินกว่าที่คาดไว้ ก่อนที่อาริยาจะมาอยู่ที่ประเทศไทย ความสนใจที่เธอมีต่อประเทศนี้น้อยนิดอย่างน่าประหลาดใจ สวิตเซอร์แลนด์ที่เธอเกิดและเติบโตมานั้น เป็นประเทศที่ยอดเยี่ยมอย่างไม่ต้องสงสัย มีความปลอดภัยระดับแนวหน้าของโลก ธรรมชาติของเทือกเขาแอลป์ที่สวยจนแทบลืมหายใจ และสวัสดิการสังคมที่เพียบพร้อม เธอไม่เคยคิดเรื่องการย้ายไปอยู่ต่างประเทศอย่างจริงจังมาก่อนในชีวิต ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยที่เธอมี ก็เป็นเพียงเรื่องผิวเผินอย่าง ต้มยำกุ้งที่ขึ้นชื่อ และชายหาดที่สวยงาม ยิ่งไปกว่านั้น คำพูดที่เคยได้ยินจากใครบางคนว่า กรุงเทพรถติดมาก หรือข่าวลือในแง่ลบเกี่ยวกับความวุ่นวาย ได้หล่อหลอมภาพลักษณ์ของเธอต่อประเทศไทยโดยไม่รู้ตัว แต่แล้ววันหนึ่ง โพสต์มากมายที่เธอเห็นบนโซเชียลมีเดีย ได้เข้ามาสั่นคลอนความคิดแบบเหมารวมนั้นอย่างรุนแรง ในนั้นคือภาพของชาวต่างชาติที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขท่ามกลางวัฒนธรรมที่มีสีสัน วิดีโอที่พวกเขาถ่ายทอดให้เห็นถึงศูนย์การค้าที่ทันสมัยและสะอาดตา ระบบขนส่งมวลชนอย่างรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่สะดวกและรวดเร็ว คอนโดมิเนียมที่ใช้งานได้จริงและน่าทึ่ง และผู้คนที่มีรอยยิ้ม และเต็มใจช่วยเหลือในทุกสถานการณ์ ไม่น่าเชื่อว่าจะยอดเยี่ยมขนาดนี้ นี่อาจจะเป็นแค่ภาพที่ถูกสร้างขึ้นโดยตัดมาเฉพาะส่วนที่ดีๆ หรือเปล่า ตอนแรกเธอก็สงสัยเช่นนั้น แต่มันไม่ใช่แค่โพสต์ของคนเดียวหรือสองคน คนที่ย้ายมาจากหลากหลายประเทศ ต่างก็ชื่นชมชีวิตในเมืองไทยเป็นเสียงเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ดึงดูดใจเธอคือ ความคิดเห็นเชิงบวกเกี่ยวกับที่พักอาศัยของไทย ซึ่งตรงข้ามกับความเชื่อของเธอที่ว่า มันอาจจะเก่าและไม่สะดวกสบาย ที่นั่นเต็มไปด้วยเสียงชื่นชมว่ามันทันสมัยและสะดวกสบายอย่างน่าประหลาดใจ ยกตัวอย่างเช่น คอนโดให้เช่าหลายแห่ง มีฟิตเนสและสระว่ายน้ำส่วนกลาง สิ่งอำนวยความสะดวกที่หาได้ยากในอพาร์ตเมนต์ยุโรปนี้ ทำให้เธอรู้สึกถึงคุณภาพชีวิตที่ดี และความใส่ใจต่อในรายละเอียดต่อผู้อยู่อาศัยเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ เธอยังประทับใจกับความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบพื้นที่ส่วนกลาง เพื่อใช้ประโยชน์จากพื้นที่ให้ได้มากที่สุด และไอเดียที่ไม่เหมือนใครอย่างพื้นที่ทำงานรวมภายในคอนโด ซึ่งไม่ค่อยพบเห็นในต่างประเทศ ยิ่งไปกว่านั้น ความสะอาดของพื้นที่ส่วนกลาง และความมีชีวิตชีวาของวัฒนธรรมอาหารริมทางก็ดึงดูดความสนใจของเธอเป็นอย่างมาก บางทีประเทศไทยที่ฉันคิดกับประเทศไทยจริง ๆ อาจจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ความสนใจในประเทศที่ชื่อว่าไทยในใจของอาริยาค่อยๆ เพิ่มขึ้นทุกวัน และในวันหนึ่งอาริยาก็ตัดสินใจได้ในที่สุด เคยได้ยินว่ามีสุภาษิตไทยที่ว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น งั้นลองไปดูให้เห็นกับตา สัมผัสเองเลยดีกว่าว่ามันสบายจริงหรือไม่ แล้วแผนการย้ายไปอยู่ประเทศไทยของอาริยาก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง
ด้วยความคาดหวังและความกังวลในใจ อาริยาได้เดินทางออกจากสนามบินในสวิตเซอร์แลนด์ หลังจากเที่ยวบินอันยาวนาน ในที่สุดเครื่องบินก็ได้ลงจอดที่สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ ประเทศไทย ทันทีที่ก้าวเท้าออกจากเครื่องบิน สิ่งแรกที่อาริยาได้สัมผัส คืออากาศที่อบอุ่น และรอยยิ้มที่เป็นมิตรของผู้คนในสนามบิน สนามบินต่างๆ ทั่วโลกที่เธอเคยใช้บริการ มักจะเต็มไปด้วยความเร่งรีบ แต่สนามบินสุวรรณภูมิกลับมีบรรยากาศที่ผ่อนคลาย และเปี่ยมด้วยไมตรีจิต สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย หลังจากผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองและรับกระเป๋าเดินทาง เจ้าหน้าที่ก็ทักทายเธอด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน รอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติและอบอุ่นนั้นทำให้ความตึงเครียดจากการเดินทางอันยาวนานคลายลงในทันที สิ่งต่อมาที่ทำให้เธอต้องทึ่งคือ ความยอดเยี่ยมของระบบขนส่งสาธารณะของกรุงเทพ แม้ว่าเครือข่ายรถไฟของสวิตเซอร์แลนด์จะพัฒนาไปมาก แต่เธอก็รู้สึกว่ามันเป็นความสะดวกสบายคนละแบบกันเลย เมื่อขึ้นรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์จากสนามบินเข้าสู่ใจกลางเมือง ภายในรถไฟกว้างขวาง และมีเครื่องปรับอากาศที่เย็นสบาย ที่นั่งก็สะดวกสบาย เมื่อรถไฟค่อยๆ เคลื่อนออกจากชานชาลาอย่างนุ่มนวล ก็มีเสียงประกาศด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจน และการมีเสียงประกาศเป็นภาษาอังกฤษที่คล่องแคล่ว ตามหลังภาษาไทยนั้น ก็ทำให้เธอรู้สึกว่าเป็นการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก เธอเคยได้ยินมาว่ารถไฟฟ้าในกรุงเทพตรงเวลา แต่เมื่อได้สัมผัสด้วยตนเองแล้ว เธอก็รู้สึกว่ามันมีประสิทธิภาพมากจริงๆ ภายในรถไฟทุกซอกทุกมุม ได้รับการทำความสะอาดอย่างทั่วถึง และผู้โดยสารทุกคนก็ต่างก็ให้ความร่วมมือในการรักษาความสงบเรียบร้อย ไม่เคยเจอระบบขนส่งมวลชนที่สะดวกสบายในเมืองใหญ่แบบนี้มาก่อนเลย อาริยารู้สึกประทับใจในความเป็นระเบียบนั้นอย่างสุดซึ้ง ยิ่งไปกว่านั้น สิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจอีกอย่างคือ ภาพที่เห็นบนบันไดเลื่อนของสถานี ผู้คนต่างก็ยืนชิดขวาอย่างเป็นระเบียบ เพื่อเปิดทางให้อีกข้างหนึ่งสำหรับคนที่รีบ ในสวิตเซอร์แลนด์แทบจะไม่ได้เห็นภาพที่เป็นระเบียบเรียบร้อยเช่นนี้เลย หลังจากเปลี่ยนรถไฟฟ้าหลายขบวน ในที่สุดเธอก็มาถึงคอนโดที่จะเป็นที่พักของเธอ เธอเคยมีภาพลักษณ์ในแง่ลบเกี่ยวกับที่พักในไทยมานาน แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปจริงๆแล้ว ความประทับใจนั้นก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างมาก แน่นอนว่าเมื่อเทียบกับอพาร์ตเมนต์ที่กว้างขวางในสวิตเซอร์แลนด์แล้ว พื้นที่โดยรวมอาจจะเล็กกว่า แต่ที่นี่ไม่มีพื้นที่ที่สูญเปล่าไปเลยแม้แต่น้อย และเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ในการใช้ประโยชน์จากพื้นที่จำกัดให้ได้มากที่สุด เป็นพื้นที่ที่ใช้งานได้จริงและสวยงาม ในห้องครัวมีเคาน์เตอร์ครัวขนาดกระทัดรัด และไมโครเวฟติดตั้งมาให้ด้วย นี่ทำให้เธอประหลาดใจมากจริงๆ และในห้องน้ำก็มีสิ่งนั้นอยู่ ใช่แล้ว สายฉีดชำระอันลือชื่อนั่นเอง อุปกรณ์ทำความสะอาดที่เรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพนี้ ราวกับเป็นสัญลักษณ์ของความใส่ใจในสุขอนามัยของคนไทย นี่คือชีวิตประจำวันของคนไทยสินะ สิ่งที่น่าประทับใจเป็นพิเศษคือ ความสะอาดของห้องน้ำทั้งหมดในประเทศไทย แม้แต่ห้องน้ำสาธารณะในห้างสรรพสินค้า ก็ยังได้รับการดูแลอย่างสะอาดสะอ้านอย่างน่าทึ่งจริงๆ อาริยาถึงกับคิดอย่างจริงจังว่า เมื่อได้รู้จักความสะดวกสบายนี้แล้ว อาจจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมไม่ได้อีกเลย พอตกกลางคืน อารยาก็ได้สัมผัสกับความประหลาดใจครั้งใหม่อีกครั้ง นั่นคือความมีชีวิตชีวาของเมืองไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในย่านที่อยู่อาศัย ในเขตเมืองของสวิตเซอร์แลนด์ค่ำคืนมักจะเงียบสงบ แต่ประเทศไทยนั้นแตกต่างออกไป บริเวณรอบๆคอนโดของเธอ ซึ่งอยู่ห่างจากใจกลางเมืองเล็กน้อย ก็ยังมีร้านอาหารริมทางเปิดบริการ มีเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะของผู้คนอย่างครึกครื้น ยอดเยี่ยมไปเลยที่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีชีวิตชีวาขนาดนี้ แม้ว่าอาริยาจะมาถึงประเทศไทยได้เพียงแค่ไม่กี่วัน แต่เธอก็รู้สึกว่าค่านิยมของเธอค่อยๆ เปลี่ยนไปอย่างช้าๆ แต่ชัดเจน
หลายสัปดาห์ผ่านไปนับตั้งแต่เดินทางมาถึงประเทศไทย ชีวิตของอาริยาก็เริ่มคุ้นเคยกับสิ่งต่างๆ ทีละน้อย สิ่งแรกที่ทำให้เธอประทับใจอย่างสุดซึ้ง คือการหาซื้อของกินที่ตลาดใกล้บ้าน แน่นอนว่าที่สวิตเซอร์แลนด์ก็มีซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ที่ไทยนั้นราวกับเป็นสวรรค์ของนักชิมเลยทีเดียว ภายในตลาดสะอาดและเต็มไปด้วยร้านรวงที่ขายอาหารหลากหลายชนิด สิ่งที่ทำให้อาริยาประหลาดใจที่สุด คือความหลากหลายของอาหาร และราคาที่ถูกอย่างไม่น่าเชื่อ ดูข้าวมันไก่นี่สิ น่ากินขนาดนี้แต่ราคาไม่กี่สิบบาทเอง ในยุโรปการทานอาหารนอกบ้านมีราคาแพง แต่ที่ตลาดในประเทศไทย ข้าวราดแกงร้อนๆ หรือก๋วยเตี๋ยวชามโต กลับมีขายในราคาที่จับต้องได้อย่างน่าประหลาดใจ และความหลากหลายของอาหารในศูนย์อาหาร หรือฟู้ดคอร์ทก็ทำให้เธอถึงกับพูดไม่ออกเลยทีเดียว อาหารหลากหลายชนิดที่คิดเรื่องสมดุลทางโภชนาการ และมีหน้าตาสวยงาม อาริยาเลือกชุดข้าวแกงที่มีกับข้าวหลายอย่างและข้าวสวยร้อนๆ กลับไปที่คอนโดเพื่อลองชิมทันที ไม่จริงน่า นี่เป็นอาหารที่ซื้อจากศูนย์อาหารจริงๆหรอ ทันทีที่ได้ลิ้มลองคำแรก อาริยาก็อุทานออกมาโดยไม่รู้ตัว แกงเขียวหวานรสชาติกลมกล่อม ผัดผักที่ยังคงความสดกรอบของวัตถุดิบไว้อย่างเต็มเปี่ยม การที่อาหารระดับนี้สามารถหาซื้อได้ง่ายในชีวิตประจำวันทำให้เธอตกใจและประทับใจในวัฒนธรรมอาหารของไทยอย่างสุดซึ้ง ต่อมาสิ่งที่อาริยาต้องเผชิญและประทับใจคือน้ำใจของคนไทย แม้ว่าที่สวิตเซอร์แลนด์จะเป็นประเทศที่ผู้คนมีระเบียบวินัย แต่ความเป็นมิตรและมีน้ำใจของคนไทยนั้น เป็นสิ่งที่สัมผัสได้ง่ายกว่ามาก วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังสับสนกับการใช้แอปพลิเคชันบนมือถือเพื่อสั่งอาหาร คนที่เข้ามาช่วยอาริยาคือคุณสมชาย พี่รปภของคอนโด และคุณมาลีเพื่อนบ้านใจดีที่อยู่ห้องข้างๆ เมื่อเห็นอาริยาทำหน้าลำบากใจ คุณสมชายก็เดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มและช่วยสอนวิธีการใช้แอปให้เธอด้วยภาษาอังกฤษและท่าทางประกอบกัน ตอนแรกก็งงจัง แต่ด้วยคำแนะนำที่ใจดีของพวกเขา อาริยาก็ค่อยๆ เข้าใจวิธีการใช้ชีวิตแบบคนไทยมากขึ้น และเมื่อเดินไปตามท้องถนน เธอก็สังเกตเห็นว่าผู้คนมักจะยิ้มให้กันเสมอ และเข้าใจได้ว่ารอยยิ้มและน้ำใจนี้เองที่สร้างบรรยากาศที่น่าอยู่ และการได้สัมผัสกับความมีน้ำใจและความใจดีที่ไม่หวังผลตอบแทนของคนไทย ก็ทำให้หัวใจของอาริยาเต็มไปด้วยความอบอุ่น วันหนึ่งในวันที่แดดร้อนจัด อาริยากำลังยืนงงอยู่หน้าป้ายรถเมล์ไม่รู้ว่าจะต้องขึ้นรถสายไหน เพื่อไปยังจุดหมายปลายทาง ทันใดนั้นก็มีนักศึกษาคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายเธอด้วยสีหน้าที่เป็นห่วง ไปไหนครับ ให้ผมช่วยดูให้ไหมครับ เมื่ออาริยาบอกจุดหมายปลายทางเป็นภาษาอังกฤษที่ไม่คล่องแคล่ว ชายหนุ่มคนนั้นก็พูดว่า อ๋อ ไปทางเดียวกันเลยครับ ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็อุตส่าห์นำทางอาริยาไปจนถึงป้ายที่ถูกต้อง ไม่เพียงแค่นั้นตอนขึ้นรถเมล์เขายังสละที่นั่งของตัวเองให้อาริยา เชิญนั่งเลยครับ เมื่อถึงป้ายที่เธอต้องลง เขาก็กล่าวอำลาด้วยรอยยิ้มว่า ขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับ ช่างเป็นคนใจดีอะไรอย่างนี้ เหตุการณ์นี้ตราตรึงอยู่ในใจของอาริยาอย่างลึกซึ้ง และทำให้ความรักที่เธอมีต่อประเทศไทยและคนไทยเพิ่มขึ้นไปอีกขั้น และสิ่งที่อาริยาหลงไหลอย่างหมดใจ คือวัฒนธรรมนวดแผนไทย ตอนแรกเธอก็รู้สึกแปลกๆ ที่จะต้องให้คนแปลกหน้ามาสัมผัสร่างกาย แต่วินเพื่อนที่รู้จักกันที่โรงเรียนสอนภาษาไทย ชวนบ่อยว่า ถ้าได้ลองสักครั้ง รับรองว่าจะต้องติดใจแน่ๆ เธอจึงตัดสินใจไปร้านนวดแถวบ้านด้วยใจที่เต้นระทัว โอ้โห สบายอะไรอย่างนี้ ทันทีที่หมอนวดเริ่มนวดกดจุดต่างๆ อาริยาก็อุทานออกมาโดยไม่รู้ตัว ความแรงที่พอเหมาะช่วยคลายกล้ามเนื้อที่ตึงเครียด ราวกับความเหนื่อยล้าในแต่ละวันได้ละลายหายไป ผู้คนรอบข้างต่างก็เพลิดเพลินกับการนวดอย่างสงบ บรรยากาศที่นั่นสงบและผ่อนคลายราวกับเวลาเดินช้าลง นี่อาจจะเป็นวิธีคลายเครียดที่ดีที่สุดก็ได้นะ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา อาริยาก็หลงไหลในเสน่ห์ของการนวดไทยอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ในวันหยุดสุดสัปดาห์เธอมักจะชวนวินไปยังร้านนวดต่างๆ และเพลิดเพลินกับการผ่อนคลายแบบไทยอย่างเต็มที่ และอีกสิ่งหนึ่งที่อาริยาประทับใจอย่างสุดซึ้ง คือความงดงามของประเพณีและเทศกาลของไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนเมษายน ที่ทั้งประเทศจะเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ และผู้คนจะออกมาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน อาริยาก็ได้เข้าร่วมเล่นน้ำสงกรานต์กับวินและเพื่อนๆที่โรงเรียนสอนภาษาไทย และเพลิดเพลินกับเทศกาลปีใหม่ไทยอย่างเต็มที่ ท่ามกลางเสียงหัวเราะและสายน้ำที่เย็นฉ่ำ พร้อมกับลิ้มรสอาหารและเครื่องดื่มอร่อยๆ มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนฝัน ราวกับได้หลุดเข้าไปอยู่ในโลกแห่งความสุข คนไทยให้ความสำคัญกับประเพณี และรู้จักที่จะสนุกกับมันจริงๆนะ อาริยารู้สึกประทับใจอย่างสุดซึ้งในจิตวิญญาณของคนไทย ที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและเปี่ยมด้วยมิตรภาพ เมื่อใช้ชีวิตในประเทศไทยนานขึ้น ค่านิยมของอาริยาก็ค่อยๆ เปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ แต่ชัดเจน สิ่งที่เปลี่ยนความคิดของเธอไปอย่างมากคือคุณภาพชีวิตที่แทรกซึมอยู่ทุกซอกทุกมุมของสังคมไทย และวัฒนธรรมแห่งน้ำใจที่ค้ำจุนมันอยู่ ตัวอย่างเช่น พนักงานร้านสะดวกซื้อจะถามอย่างเป็นธรรมชาติว่า รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ หรือเมื่อเข้าร้านอาหารก็จะได้รับน้ำแข็งเปล่าฟรีโดยที่ไม่ต้องเอ่ยปากขอ สิ่งเหล่านี้แต่ละอย่างอาจเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่เมื่อรวมกันแล้วมันทำให้ชีวิตประจำวันสะดวกสบาย และน่ารื่นรมย์อย่างน่าประหลาดใจ ไม่น่าเชื่อว่าความใส่ใจที่ละเอียดอ่อนขนาดนี้จะแพร่ไหลไปทั่วทั้งสังคม นอกจากนี้ เธอยังคงประหลาดใจกับความปลอดภัยในระดับที่น่าพอใจ และความมีชีวิตชีวาของสังคมไทย วันหนึ่งอาริยากำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่คาเฟ่แห่งหนึ่งในใจกลางเมือง เมื่อเธอจะลุกไปเข้าห้องน้ำ เธอก็เผลอจะเก็บสมาร์ทโฟนและหนังสือที่อ่านค้างไว้บนโต๊ะใส่กระเป๋า แต่เมื่อมองไปรอบๆ ลูกค้าชาวไทยคนอื่นๆ กลับวางโน้ตบุ๊กหรือกระเป๋าตังค์ไว้บนโต๊ะ แล้วลุกจากที่นั่งไปอย่างสบายๆ เอ๊ะ จะไม่โดนขโมยเหรอ ด้วยความคิดที่ว่าเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม อาริยาจึงตัดสินใจลองวางสมาร์ทโฟนไว้บนโต๊ะแล้วไปเข้าห้องน้ำดูบ้าง ไม่กี่นาทีต่อมาเมื่อเธอกลับมาที่โต๊ะด้วยใจที่เต้นตุบตับ ก็พบว่าทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ประเทศไทยเป็นประเทศที่ปลอดภัยจริง ๆ สินะ เหตุการณ์เล็กๆ น้อยๆ นี้ทำให้ความเชื่อมั่นของอาริยาที่มีต่อสังคมไทย แข็งแกร่งขึ้นไปอีก ความเป็นกันเองก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เปลี่ยนค่านิยมของอาริยาไปอย่างมาก สุดสัปดาห์หนึ่งอาริยานัดกับวินเพื่อนของเธอที่สยาม ตอนบ่ายสามโมง อาริยาที่เริ่มคุ้นเคยกับชีวิตในไทยแล้ว ได้เดินทางไปถึงสถานที่นัดหมายตรงเวลาพอดี ไม่กี่นาทีต่อมาวินก็เดินมาพร้อมกับรอยยิ้มและชานมไข่มุกในมือ อาริยาขอโทษทีนะที่มาช้าไปนิดหน่อย พอดีรถติดนิดหน่อยนะ นี่เราซื้อชานมมาฝาก อาริยารู้สึกประทับใจเล็กน้อย ในตอนนั้นเองที่เธอได้ตระหนักเป็นครั้งแรก ว่าในประเทศไทย แม้จะมีเรื่องติดขัดไปบ้าง แต่น้ำใจและความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถทดแทนกันได้ ด้วยเหตุนี้อาริยาจึงไม่ได้เพียงแค่สัมผัสคุณธรรมไทยเพียงเผินๆ แต่ยังได้ทำความเข้าใจ ยอมรับ และนำจิตวิญญาณของมันมาเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของเธอเองด้วย
แต่แล้ววันที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ใกล้เข้ามาถึงสำหรับอาริยา ที่กำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในประเทศไทย เธอต้องเดินทางกลับสวิตเซอร์แลนด์ชั่วคราวเนื่องจากเรื่องงาน ในวันที่ต้องเดินทางกลับ ขณะอยู่บนรถไฟฟ้าที่มุ่งหน้าไปยังสนามบิน อาริยาได้มองทิวทัศน์ที่คุ้นเคยของกรุงเทพ ที่ไหลผ่านนอกหน้าต่างด้วยความอาลัยอาวรณ์ ก่อนมาเมืองไทยฉันมีแต่คิดว่าที่นี่วุ่นวาย และชีวิตคงจะลำบาก แต่ตอนนี้มันแตกต่างไปโดยสิ้นเชิง ฉันได้รู้จักความงดงามที่แท้จริงของประเทศนี้แล้ว ทั้งสวิตเซอร์แลนด์และประเทศไทย ต่างก็เป็นประเทศที่มีเสน่ห์อันยอดเยี่ยมในแบบของตัวเอง แต่มีเสน่ห์ที่เปี่ยมด้วยชีวิตชีวาและเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งไม่สามารถสัมผัสได้ในประเทศอื่น และการที่ได้สัมผัสด้วยตัวเองนั้น ถือเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าและยิ่งใหญ่ในชีวิตของอาริยา ฉันจะกลับมาเมืองไทยอีกครั้งแน่นอน ขณะที่คิดเช่นนั้นอย่างแรงกล้า ความรู้สึกเหงาที่ต้องจากผู้คนที่อบอุ่น และชีวิตประจำวันที่รักในประเทศไทยชั่วคราว ก็เข้ามารัดกุมหัวใจ อาริยารู้สึกว่าเธอได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร ไม่ใช่แค่ความมั่งคั่งทางวัตถุ แต่ผ่านการใช้ชีวิตในประเทศไทยในชีวิตประจำวันที่เรียบง่ายนั่นเอง ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและน้ำใจที่ละเอียดอ่อนซ่อนอยู่ ราวกับสมบัติล้ำค่า ความอบอุ่นจากรอยยิ้มของพนักงานร้านสะดวกซื้อ ความมีชีวิตชีวาบนท้องถนนซึ่งทุกคนต่างก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และความอร่อยของอาหารที่หาได้ทุกหนทุกแห่ง สิ่งเหล่านี้แต่ละอย่างได้ทำให้ประเทศไทย กลายเป็นสถานที่ที่พิเศษและเป็นที่รักสำหรับอาริยา ถ้าลองจากชีวิตที่สะดวกสบายและเปี่ยมด้วยรอยยิ้มนี้ไปแล้ว เมื่อกลับไปยังสวิตเซอร์แลนด์จะรู้สึกอย่างไรนะ สิ่งต่างๆ มากมายที่เธอเคยได้รับอย่างเป็นปกติเมื่ออยู่ในประเทศไทย เมื่อกลับไปยังบ้านเกิดแล้ว คงจะมองเห็นในมุมมองที่แตกต่างออกไปอย่างแน่นอน ขณะที่ต่อแถวที่เคาน์เตอร์เช็คอินของสนามบิน อาริยาหยิบสมาร์ทโฟนขึ้น และมองดูรูปถ่ายมากมายที่ถ่ายในประเทศไทยด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้ง วันที่หัวเราะกับเพื่อนๆในเทศกาลสงกรานต์ ร้านนวดไทยแห่งแรกที่ไปเยือน และอาหารริมทางสีสันสดใสที่ไปกินทุกวัน ฉันจะกลับมาเมืองไทยอีกครั้งแน่นอน นี่ไม่ใช่การจากลาเสียหน่อย ทันทีที่คิดเช่นนั้นในใจ เธอก็รู้สึกว่าใจของเธอเบาลงอย่างน่าประหลาดใจ การย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยของอาริยา ถือเป็นประสบการณ์ที่ลึกซึ้งและสมบูรณ์แบบจนเปลี่ยนชีวิตของเธอไปมาก สิ่งที่เธอได้เรียนรู้และได้รับในไทย มีมากมายจนนับไม่ถ้วน อย่างแรกเลยก็คือ ชีวิตในไทยนั้นมีชีวิตชีวาและสะดวกสบายอย่างน่าประหลาดใจ แม้แต่คอนโดที่เธอเคยคิดว่าคงจะธรรมดา ก็ยังเต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกและความคิดสร้างสรรค์ ที่คำนึงถึงผู้อยู่อาศัยเป็นอันดับแรก และเธอก็ประหลาดใจกับความน่าอยู่ของมันอย่างสุดซึ้ง นอกจากนี้เธอยังประทับใจทุกวันกับวัฒนธรรมแห่งความมีน้ำใจและความเป็นมิตรที่ฝังรากลึกในสังคมไทย ราวกับอากาศ ยิ่งไปกว่านั้นเธอยังหลงใหลวัฒนธรรมอาหารที่ลึกซึ้ง และหลากหลายของไทยอย่างสมบูรณ์ แม้อาหารที่หาซื้อได้ง่ายริมทางก็ยังอร่อยไม่แพ้อาหาร ที่ทานในร้านอาหาร และยังมีคุณค่าทางโภชนาการอีกด้วย แต่ผลกระทบที่ใหญ่ที่สุดที่ประสบการณ์ในไทยมอบให้กับอาริยา ก็อาจเป็นการที่เธอสามารถค้นหาคำตอบในแบบของตัวเองสำหรับคำถามพื้นฐานว่า คุณภาพชีวิตคืออะไร และความมั่งคั่งที่แท้จริงคืออะไร เธอเคยมีแนวโน้มที่จะคิดว่าการอยู่ในบ้านหลังใหญ่ และครอบครองของหรูหราเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่สะดวกสบาย และมีคุณภาพสูง แต่ผ่านการใช้ชีวิตในประเทศไทย เธอก็ได้ตระหนักจากใจของว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ ความสุขในชีวิตประจำวัน ความปลอดภัยของสังคม และสำคัญที่สุดคือน้ำใจที่อบอุ่นและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันของผู้คน และเธอก็สาบานกับใจอย่างแน่วแน่ว่า สักวันหนึ่ง ฉันจะกลับมาเมืองไทยอีกครั้ง และอยากเรียนรู้และสัมผัสสิ่งต่างๆ มากมายในประเทศที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ ขณะมองดูแผ่นดินไทยที่ค่อยๆ เล็กลงจากหน้าต่างเครื่องบิน ที่มุ่งหน้าไปยังสวิตเซอร์แลนด์ อาริยาก็ย้ำความคิดนั้นอีกครั้ง วันเวลาอันล้ำค่าที่เธอใช้ในประเทศไทย จะยังคงส่องประกายต่อไป ในฐานะสมบัติที่สวยงามที่สุดชิ้นหนึ่งในชีวิตของเธอ คุณคิดว่าชีวิตในประเทศไทยมีเสน่ห์หรือมีความท้าทายอะไรบ้างคะ การที่คนจากต่างประเทศอย่างอาริยา ได้สัมผัสกับวัฒนธรรมและชีวิตประจำวันของไทย อาจทำให้เราคนไทยเอง ได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆ และตระหนักถึงคุณค่าที่เราอาจไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนก็ได้ หากคุณคิดว่าเรื่องราวนี้สนุกหรือน่าเห็นใจ โปรดกดไลค์และติดตามช่องของเราด้วยนะคะ และช่วยบอกเสน่ห์ของญี่ปุ่นในความคิดของคุณในคอมเมนต์ด้วย แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ